มันก็บวกกันดิตรงเนี้ย
โอ้โหไอ้สัส
บวกกันเลยไอ้สัตว์ ถ้าเข้าไปเราเสียเปรียบอ่ะ เอาเนี่ยฆ่ามาทะเลตอนนี้ฆ่าดิไอ้สัตว์เนี่ยให้ฆ่าฟรีนั้นน่ะ ไอ้สัตว์ฆ่าไป แบงเข้าได้ป่าวะเอ้ยแบงเข้ามาได้นี่หว่า เดี๋ยวก่อนไอ้สัตว์
ดิดมัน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 
ไอ้กล้องมากี่ดิกล้องมากี่ดิ
บินไปดิ
บินดิ
เฮ้ยเดี๋ยวแจ็คมาแล้วแจ็คเพื่อนมาแจ็คเพื่อนเรามาแล้ว
แจ็ค
ไอ้เฮียเล่นก่อนไอ้
โลแจ็ค ไอ้ชาโด
อ้าวมากูลงหลุมเหรอวะกูว่าทำไมกูจำตีไม่ได้
ฆ่าดิฆ่าดิที่เราคอมอ่ะไอ้เหี้ยมันดันออกมาแล้วสัตว์ด้านหลังให้ระวัง <coughs> นี่กูโดนปลดกลัวแล้ว
โอ้แบง
เดินไม่ออก
โดนเหยียบแล้วสัตว์ ไม่น่าดันเข้าไปเลยที่เราอยู่ที่เดิมดีแล้วเมื่อกี้
ไอ้กูไม่ได้เข้ากิวนี่หว่า
แม่งอินมานี่หว่า
อินเหรออินไหม
อะไรเอ็มแบบปั๊มไม่ทันแล้วอ้างว่าอินเว้ย
เรียกกดไม่ได้เนี่ย
ปั๊มไม่ทันแล้วตายบอกแม่งอิน
ดูคุมหน้าบ้านดิมันอยู่กูว่ามันอยู่ตรงรั้วน่ะ
ไปเข้าไปก็ได้
รวมกันดิเฮียไม่รวมกันเลยฮะต่างคนต่างเข้าอีกแล้ว
พวกมึงมาบัฟหน้าบ้าน
มึงไม่สั่งให้มันเด็ดขาดอ่ะคนเขาวิ่งไปวิ่งมาดิ
ไอ้กล้องถอยมาดิ
สั่งเด็ดขาดเลย
ถอยมันรวมหน้าบ้านดิรวมก่อน
สั่งเลยด่าแม่งเลยไม่ถอย
ถอยดิกล้องไอ้สัตว์มึงถอยมาดิ
เดี๋ยวกูอยู่ที่เซฟ
ไปแล้วตูนแล้วอันนั้นไหนเฮีย
พวกไม่ชอบมั่ว
ดันออกมาด้านหลังระวัง หันหน้าเป็นด้านหลังอะดิ หน้าบ้านโล่งแล้ว <coughs> มายัง มาแล้วมาแล้วกล้องบวก
หมดแล้วหมดแล้ว
ปลดแล้วปลดแล้ว
เราอยู่ตรงเนี้ยหันหน้าเบรกเข้าไป
<coughs> นันจะช้าเนี่ยฆ่าไอ้เหี้ยเนี่ย ล่วงไป โดดนันเดียวโดดไปไอ้สัตว์โดดไหม
แล้วเด็ดพ่นไปนะเด็ด
แม็กโดนแรงว่ะนึงพี่แม็กโอ้โห
ลองหุ่นทั้งหลังเลยนะ วิ่งตู้ม
โอ้ไม่ได้สัตว์
เหี้ยมันตายก่อน
วนเดชก่อนวนเดชแล้ววนเดชแล้ว
โมกูอ่ะ
มึงอ่ะกูโวยแล้วไอ้สัตว์น่ากลัวหรอก <coughs> กูแข็งนี่แหละ <coughs> เล่นแบบนี้เสียเปรียบอ่ะแย่มันเอาระเบิดมันตุ๋ยเราเรื่อยๆด้านหลังอ่ะ
อุ้ยชาโดไอ้
มึงก็ไม่ต้องดัน
ไบโอโคตรถึกเลยต้น โอ้ไม่เหรอวะ
โมอยู่เปล่า
ไอ้สัตว์มันกูแข็งยาวจังวะ
ไม่ต้องดันเข้าไปดิก็อยู่ข้าง
เนี่ย
ดักเขาไม่ใช่เหรอวะ
ปลาไม่ลงเหรอ
แม่งโวแน่เลยโวดี
หุ่น
ทะเลทะเลออกมาทะเล
ถอย
ออกมาแล้ว ต้องถอยมาก่อนดิไปไหนอ่ะถอยมาดิยืนเฮียตรงนั้น
เขาหรือมึงจะไปบุกเขาเนี่ยฮะ
ดูดิเฮียเดี๋ยวก็ตายหมดดูถอยออกมา
จับดำ
ไม่ถอยอ่ะ
มันปลดแล้ว
เฮียมันทะเลแม่งบีวี
เดินไม่ออก
มาวะ
เติมมาดิอยู่ในดงให้อยู่เนี่ยเติมมาอีกในดงอีกเนี่ย
แป๊บนึงโดนปลดโดนปลดแป๊บนึง
ไอ้ปิโก
คนเราอยู่ไหนอะ
โกเล่นในชูล่า
ทะเลสะท้อนหน้าบ้านอยู่หนึ่ง เนี่ยกูลืมดูเลือด นี่เสียเปรียบอ่ะหลังนี้ไม่ถอนนี่ไปกูว่าไอ้เหี้ยเสียเปรียบอ่ะ เข้าหน้าหลังเราโคตรเสียเปรียบเลยบอกให้ เข้าทางมันอ่ะ
กูยังสนุกอยู่เลยเนี่ยค่าหน้าบ้าน
โอเคแล้วแต่ฆ่าไปก่อนนะ
พอมันดันออกมึงก็เดินออกหน้าบ้านดิ แต่พอมันเข้าใหม่มึงก็
มึงชวน
มาปิดต่อ
ชวนแจ็ค
เดี๋ยว
กูว่าคนเราจะไม่
ข้างหลังตัวนึงได้ป่ะ
เออใครไม่ทันก็ปล่อยเขาไปดิ มันก็ต้องมีสัก 50% อ่ะที่ทัน
เดี๋ยว
แจ็คอยู่
ขึ้นมาดิ ไอ้เชี่ยแล้วมันจะเอาแจ็คเข้าตี้มาวะ
ทำไมอ่ะ
พีทแม่งก็ไม่มีเฮีย
ก็ดีกว่าแจ็คไม่มีตี้ไง
ก็มึงไงไปเล่นพีทแซด แต่โวเนี่ยแหละดีนะ
ถ้ากูเล่นพีทกูเงียบกริบ
ปุ๊กบางนี้
เราทำ damage หน้าบ้าน
ไอ้เหี้ยนี่เนี่ยไอ้สัตว์
แล้วข้างหลังให้ณเดชน์คุมอยู่
โอ้ยเหี้ยแมนดาสัตว์เอ้ย
โอ้มีพีทด้วย
ตีเราไม่มีพีทด้วย
มีพีท
คนดักไว้ชุดหนึ่งเลย
ตีเรา
มากี่ด้วยคนนึงแน่เฮ้ย
ส่งเสียงหน่อยอ่ะถ้าเกิดเขามา
ไอ้กล้องมึงบางกี่ตรงกลางเพื่อนดินี่เขาจะได้ข้างหลังจะได้
คุณในดงในดงไม่มีกิ้วคุณในดงไม่มีกิ้วอันไหนสัตว์
ตายไหม
ตายดิ ไอ้เหี้ยติดแมนดาโดดเรือเย็ดเป็ด
โอ้ยังไม่หายเลย
กล้องกูขอบัฟแอทแทก
แต่เล่นหน้าบ้านก็ได้แล้ว
เอาไว้ไม่แท็กเหรอ
แล้วก็ไปพ่นดักไว้หน่อยไหม
เออพอมันดันออกรีบบอกพอรีบบอกปุ๊บเราวิ่งออก
กล้องมึงเดินกี่ไม่กูที่เกียรเดินอยู่หน้าบ้านอยู่เกียรเดินไปมา
คือเล่นให้มันแบบ ให้มันเซ็งดิอย่าเราอย่าเล่นแล้วเราเซ็งเองเลย
ตรงเนี้ยปุ๊ก
ไม่อยากให้กี่ถึงมันดิ
มึงก็ยืนตรงเหลี่ยมดิตรงเหลี่ยมกี่ดิไอ้สัส
ที่จะติดมาด่าจะสัตว์
โอ้โหเออมันดาวว่ะ
เป็ด อ๋อหอยเหี้ย
โบเพื่อนดิแซด
กูที่ฟิกกูที่ฟิกได้กูที่ฟิกไอ้สัตว์หน้าวะ
ไปแล้วไปแล้ว
เปิดแก๊งด้วยเปิดแก๊ง
แล้ว
แก๊งแล้วมาไอ้สัตว์
เดือดรอด
อ๋อนักมันดาอะไรเงี้ย
สัตว์แล้วโวให้กูโวแล้วไปอยู่แล้ว damage ตรงนั้นมันจะติดโวไว้แล้วให้บอกเล่นหน้าบ้านไอ้ฮาเอ็ม
ตาน้ำตาหน่ะน้ำตา
ทำไมต้องให้เพื่อนด่าวะ
เอ็มนี่สมองไอ้สัตว์
โรคจิตเนี่ย ไอ้เหี้ยกูอยู่นะเดชไอ้สัตว์
สัตว์แล้วให้กูโวแล้วมึงไปเล่นตรงนั้นกูจะมีโวเพื่ออะไร
น้ำตาไหนเหี้ยน้ำตาถึกเหรอไอ้สัตว์น้ำตาเนี่ยถึก
คิดมั่งดิวะมึงคิดมั่งดิเอ็ม
เอาเมื่อกี้ข้างหลังเลยจ้า
มึงยังจีจีอยู่เลยนะ
ไม่มีสมองไงไอ้กระจานจานแต่ก็มันไม่มีสมองไง
มาดอตเตอรี่ไว้เจ็ดไอ้สัตว์เอาแม่งดิล่วงไอ้สัตว์ล่วง
กูอะล่วง
ตายได้ไงอ่ะ
ฮันโหไอ้สัตว์วิ่งกลับ
ก็ไม่ปั๊มมันก็ต้องตายอยู่แล้ว
เออเฮียสะท้อนนะฮะ
ไอ้สัตว์เลือดรถยังไม่รู้ตัวเลยหันมาอีกทีเอาตาย
เอ็มขึ้นมา
กล้องแม่งไอ้
แต่โม้ยอ่ะ
ไม่เมื่อกี้มันปั๊มไม่ได้
ไม่ได้ที่อะไรสัตว์ ติดทรายใครเนี่ย
ตายเรานี่แหละ
ช่วยกูด้วยกูอยู่ข้างหน้าช่วยกูหน่อย
ไปทำเฮียต้นไอ้สัตว์ไอ้โดนไอ้สัตว์
โอ้
เย็น
โอ้พี่เคพ่นตรงไหนน่ะ
หมอกดำไว้ด้วยแล้วพี่นิด
โอ้โหพี่เคต้นโดนอยู่ข้างล่างพี่พ่นข้างบน
ฮีโร่คอมเมนต์นอกคิวไว้
มาดูไอ้เฮียจิ๊บไอ้เฮียจิ๊บยืนเบต้าแล้วอ่ะ
คุณในดงคุณในดง
ไปออก
ออก
บุ๊กปิด
ออกโชคดีใส่โกดึงแบบนี้ก่อนนะออกแหมกล้องไวนะไอ้สัตว์
ข้าวโพดอะไรเหลือ
กล้องไวนะกล้อง
ใครช้าตายไม่รู้ด้วยนะ
แจ็คอยู่ไหนเนี่ยกูมาหาแจ็คก่อน
เดินขึ้นมามึงเดินขึ้นมาเดินมาเดินขึ้นมาน้องล็อกขึ้นมาเลยบวกกับแม่งนี่ตอนนี้
มันมุดอยู่ข้างบนเห็นป่ะซีโร่
เออบวกเลยบวกเลยเนี่ยน่ะบวกเลยเนี่ยไอ้สัตว์บวกเลยณเดชน์พ้นไหม
ณเดชน์
ดีเฟนเดอร์อยู่
อ้างไงณเดชน์
บวกไปพ้นเดี๋ยวแม่งก็ตายหมดแล้วเลสอ่ะ เดินเดินอ้อมมาด้านซ้ายตรงเนี้ย
อะไรมันดิอัดมาบีดอัดมาบีดปลาไหล
ดันไหมดันว่าดันมา
ตายแล้วตายแล้ว
ดันไม่ดัน
หมดแล้ว
ไม่ดัน
ไม่ดันมึงดูดิ มึงดูไอ้จิ๊บดิไม่ดันอ่ะ
แค่นั้นแหละ ทองพันทะเลเข้าด้านหลังนะเมื่อกี้มันวีวิง หมดแล้วไอ้เหี้ย
บัน
มันแบนข้ามไม่ได้เหรอวะเดี๋ยวก่อนกูหาที่แบนข้ามมาดิ แบนข้ามได้นี่หว่าสัตว์แบนได้นี่หว่าไอ้สัตว์
คุณ
เดี๋ยวก่อนตายสัตว์ตายไปดิ
ดันเลยถ้าเลนหมดแล้วดันเลย
หมดหรือเปล่าเหอะกูว่ามันก็รู้กันไหนรวมไหม เป็นกันสาม
มันหมดถ้ามันหมด
เลขข้างใน7ตัวนะ
ทางแม่ง
อุ้ยดูไปได้ไงวะคนนั้นอ่ะ
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
ดัง
ไวนะไวไวไว
รวมมา
แต่ช้าถ้าช้า
หลังไวๆหน้าบ้านหน้าบ้านต้องทิ้งแล้ว
มาเลยพี่นิดวิ่งมาเลยพี่นิด
หน้าบ้านต้องทิ้งนะครับไม่ใช่ไม่ดัก
มาหาเพื่อนเลย
ทิ้งเหนือมันกันจุดไหนวะ
สามตรงไหนสามกันสามหรือว่าไงตอนไหน
กันชั้นสาม
กันสามครับหน้าวาร์ป
เฮ้ยเราดักคาฟ้าชุดนึงนะ
อ๋อแสดงว่าจะเอาระเบิดเข้าคาฟ้ามาระเบิด
พี่ปอต้องขอเครื่องไปหน่อยพี่ปอ
วิ่งสวนวิ่งสวน
ไอ้เหี้ยกูโดนต่อยตายสัตว์
อ่ะสวน
ไอ้สัตว์ติดแข่งใครวะเนี่ย
ผ่านมาก็บอมเมอร์อะไรให้เพื่อนหน่อยนะพี่นิด
วิ่งเข้าหินเลยครับวิ่งเข้าหินไป
เหลือแค่ไหนไม่ทัน
โอ้โหแม่งปลด
เราติดฟ้ากันเยอะอ่ะ
โอ้โหเฮีย
โดนต่อยตาย
เข้าไปครับวิ่งเข้าไปทุกคนอ่ะ
โดนต่อยแล้วตายเป็นเรื่องปกติพี่ จะไปเล่นคาฟากับมันเราอ่ะ
คาฟามันต้องเล่นในวิ่งอย่างเดียวเลยวิ่งมา
ไปเดี๋ยวมันจะลนเข้าไป
เอ็มไปก่อนเอ็มกูโดนปลด
แลนไม่ได้อ่ะ ตาย
ก็โอนเล็กเข้าไปอ่ะ
โอ้ยสามนัวแล้วโอ้ยเหี้ยเล็กโคตรเยอะไอ้สัตว์ คาฟ้าปิดคาฟ้าปิดคาฟ้ากับปิดคาฟ้า
มันการตอนบันไดชั้น3อ่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้วปิดคาฟ้า
มันก็ดันออกเดี๋ยวมันก็ดันออก
เหี้ยแล้วโดนนั่งไอ้สัตว์
โอ้โหไอ้สัตว์พีเข้ามาไทเกอร์พวกเราตายแค่แบบได้ไงวะ
กูไม่ตายเว้ย
อันมาพุดดิ้งไงกดหน่อย
โอ้โหณเดชน์
โอ้โหไอ้เหี้ยชนตอไอ้สัตว์
ตอนนี้ต้องอยู่หน้าบ้านอีกรอบใช่ไหม
โอ้โหจับนั่งเหรอ
มันรวมกันเราต้องอยู่หน้าบ้าน
เรียบร้อยเลยไอ้สัตว์
กูไปหินแล้วกูอยู่หินแล้วเห็นจุด
ไม่เฮ้ยกูเห็นจุดแล้วกูเห็นจุดกูเชื่อ
แต่ต้องแถบไอ้สัตว์ ตาต้องช่วยไหมเนี่ย
อ้าวต้นมึงนี่ต้น
กูรู้ว่าพี่เคดักอยู่ไอ้สัตว์
คันหูเหรอคันหูเหรอสัตว์
อะไรวะบาทตัวเดียว
กี่บาทไอ้สัตว์เดี๋ยวก่อนมึงเจอกูได้เห็น
เย่เจอกูที่เห็น
เดี๋ยวกูเบลล่ามแล้วโคตรแม่งอ่ะ
มันโยงอยู่มันโยงอยู่ไอ้สัตว์
โยงอยู่คุยก่อน
safety ก็ save กันด้วยนะใครมี
save ด้วยนะครับช่วย save ด้วยนะ
ถึงก็วิ่งหนี
ต้องไปเหรอ
ระเบิดกดเร็วกระโดดเร็วมากเลยนะ
กล้องไหนอ่ะ
มันโยงกูเมื่อกี้
รีบมาเลย
โยงก็ใส่ skill ไม่ยั้งเลยนะ
เอาเห็นเป็นมึงไงเพื่อนๆก็รักมึงกันแถวไงสัตว์
กูนี่ปั่นปลารัวๆเลยกล้อง
กูอะบอกไอ้เหี้ยมันโยงมันโยงไอ้เหี้ย
ไม่เอาไม่เอาต้องจะกวนตีนมัน
ไอ้หุ่นระเบิดนะบัสไอ้สัตว์ไอ้
แอดเราแอดเรา
กล้องมาด่วน
มาแล้วเอาเด้เอาเด้
มีแอดป่ะน่ะ
อัด skill เข้าไปอัด skill เข้าไป
วิ่งไปแล้วมั้งไอ้สัตว์
ดันออกมานะ ชั้นสามมันกำลังดันออกมานะ
ออก
ถึงสองแล้วบอกด้วยนะ
ดู
ทำไมเราไม่พายุหลัง
มันถึงสองแล้วอ่ะ
พายุหลังไว้ลูก
เตรียมออก
อีกแป๊บนึงเดี๋ยวก็ถึงชั้นหนึ่งแป๊บนึงครับ
ชั้นหนึ่งยังเดี๋ยวกูดูให้กูดูให้
มันออก warp ชั้นหนึ่งมาก่อนดิ
กูดูให้กูดูให้
ค่อยหนีอ่ะ
ไอ้เหี้ย
ถึงชั้นหนึ่งแล้วนะกำลังตรงโค้ง
ออกมาออกมาออกหน้าบ้านออกหน้าบ้านออกหน้าบ้านด่วนด่วนออกหน้าบ้านด่วนออกหน้าบ้านด่วนออกหน้าบ้านออกมาออกมา
แล้วเดช
เหมือนจะโดนซีดป่ะ
ออกมาออกมาเอออย่าข้าม
โดนซีดว่ะโดนซีด
ถ้าโดนเนี่ยเลือก
โดนซีดโดนซีดหน้าบ้านโดนซีด
เออโดนจริง
ต้องเบลล่าม
เลือกตัวละคร
เลยไปเรียบร้อยสัตว์
เปล่ามึงโดนไฟมึงโดนไฟไม่แก้ไม่แก้โดนไฟไฟติดหัวเมื่อกี้
ทำไมเจ็ดดิ
ไฟติดหัวให้แก้ด้วยเหรอน้ำรถ
โยงพันทะเล
หัวร้อนอยู่เมื่อกี้
ไอบินอะไรเหรอ
แจ็คตามกูหรอ
หน้าไปหินนะเคระวังนะ มาเคลียร์หินหน่อยเคลียร์หินหน่อยขวาบนพร
เฮ้ยเบลล่ามแล้วเบลล่ามแล้ว พี่เคออกมา
โดนต่อยตายเลย
จับดำ
จัดแม่ง
ไม่เห็นมันซ้อนตัวอยู่เมื่อกี้
ใครพ่นไอ้ต้นไอ้สัตว์ปลาไหล
เดี๋ยวกูตีเบลล่ามให้กูตีเบลล่ามให้ ไม่ต้องหรอกพี่มันตีได้ไม่กี่ทีหรอกให้มันตีไหมเอามาเลยออก
สิ่งเดียวนี่ต้องสิ่งเดียวนี้ไอ้สัตว์
แม่งมันดีวะ
ตีมัน
แจ็คเติมดิแจ็ค
เนี่ยเติมมาแล้วเนี่ย
อย่า safety อย่า safety
ไม่อยู่ไกลอย่างวะ
อย่า safety อย่า safety
อย่า safety damage เลย
อ้าวอย่าชกอย่าชกอย่าชก
อย่าชกไอ้เหี้ยเล่นมาเยอะนี่หว่าสัตว์เล่นมาเยอะ
โอ้
อ้าว
เหี้ย
ไม่มีใครบอกเลย
เฮ้ยซ้ายกลางหลังกลาง
เป็นกลมขอแรกหน่อย
ขวาบนขวาบนไอ้สัตว์
ที่โดน
ขวาบนกดธงไปนะ
มันตีหินแล้วมันตีหินแล้ว
ตีหินอยู่ทันรีบมากดธงไป
เก็บดิเก็บดิ
ทันไอ้กล้องมาดิกล้องกับต้องมาหลังไอ้ยังอย่า
มีตัวคอยดักไว้ให้อยู่แล้ว
โอ้โหแม่เย็ดเอ้ยกูตายสัตว์
ซ้ายล่างหลุดมาหินประมาณ
ล่างบานเลยเฮีย
เอาไงไปหลัง
ไหลอ่ะ
ไปขวาบนดีกว่าคุย
ซ้ายล่างกำลังเคลียร์อยู่
มีตัวเข้าหินไปแอดตัวหนึ่ง
ซ้ายล่างคาฟ้ากูเคลียร์แล้วกูเคลียร์คาฟ้าแล้วหินไม่รู้
ซ้ายล่างมึงไม่สามารถเคลียร์ได้หรอกมันอยู่ในหินเป็นสองตี
ที่เหลือเย็ดเค
เคลียร์ได้ไง
ครับ
ซ้ายล่าง
ขามันหมดแล้ว
ว่าสองหลังไอ้สัตว์หลายหลังแม่งงง
ก็กดลงมาช่วยกันสิซ้ายล่าง
ซ้ายล่างทันอยู่ซ้ายล่างทันอยู่เดี๋ยวตัวเดียวแล้วเดี๋ยวตัวเดียว เคลียร์ซ้ายล่างเคลียร์ไอเดี๋ยวชูด้าตัวเดียว ด้านรีโลอยู่
หลังนี้มันอะไรอ่ะไม่รู้ไงหลวงพี่อันนี้หลังอะไรอ่ะ
เหี้ยทำไมติดดำวะ
ซ้ายบนไงพี่นิดหลังนั้นน่ะ
มึงจะเอาไงไอสัตว์กูอยู่คนเดียวไอ้เหี้ยวิ่งออกทันปะล่ะ
แต่เอาไงวะหมดแล้วหมดแล้ว
ตรงเนี้ยตรงเนี้ย
เฮ้ยมันถึง3แล้วนะมันถึง3แล้วนะ
เก็บชูล่าในหินให้พี่ด้วยนะ
เขาถึง3
เลสมาบ้านนี้ประมาณ
มาด่วนเลย
เยอะแล้ว
ปลาไหลปลาไหล ไม่มีพีทแก้ปลาไหลอีก
มันออกไปแล้ว
ตกลงเลสมาแล้วนะ
แบนให้อยู่แบนบวกให้อยู่แบนบวกให้อยู่
เพื่อนเติมมาอยู่พี่นิดเพื่อนเติม
นะเด็ดพ่นไปนะเด็ดพ่นไปนะเด็ดพ่นไป
อินในสัตว์
ใจเย็น
นะนะบุรินเข้าไปแล้วนะ
ใจเย็นใจเย็นกูรอจังหวะอยู่
ที่ติดปลาไหลว่ะ
โอเค
เอ้ย
ตายนะตาย
เติมมาเติมมากดธงเติมมา
เคลียร์หินเคลียร์ดันลงมา
แต่ในหินนะไม่มีนะ บ้านพี่อ่ะ
เติมมา
ไม่ดันลงมาพี่นิด มาสาม
โอเคปลดหมดแล้วปลดหมดแล้ว
กำลังฆ่ากันอยู่เลยอ่ะ
ดูบ้าง
เก็บไปเก็บไปเก็บไป
ดูบ้างแอดไหนอยู่
ปลดนกแล้วโอเค
ดูบ้างแอดไหนอยู่ ดูบ้าง
ดูหลังอื่นด้วยนะดูหลังอื่น
มึงดูด้วยไอ้สัตว์มึงดูด้วย
ดันไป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 
หินไม่มีหลุดหินไม่มีหลุดใครว่าหินไม่หลุด
มึงปั๊ม
หินไม่มีหลุดนะไม่ต้องเข้ามา
โอ้มึงปั๊มไปมึงปั๊มไป
ปั๊มไปปั๊มไปปั๊มไป
ปั๊มไป
เนี่ยคันหูเนี่ยล่อมันหน่อยล่อมันหน่อย
ปั๊มไปคุยปั๊มไปปั๊มไป
ไอ้เหี้ย แอดสองตัวอยู่เรานี่แม่ง
ไอ้สัตว์คาที่คาขวาเนี่ยยำแม่งไอ้สัตว์
เหี้ย
เห็นเจเนอยู่อ้าว
นั่นแหละนั่นแหละ
ขวาบนพรระวัง
วิ่ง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 
ทางไหนโดนบอกเพื่อนหน่อยครับ
เนี่ย
กูเฮ้ยกูเห็นบูลินมันอยู่
ลงขวาบน
เซฟเพื่อนหน่อยได้ไหม
ลงขวาบนพรตีหนึ่ง
จะได้ว้าไปได้อ่ะ
ลงขวาบนพรตี
หนึ่งไม่เป็นไรบ้านซ้ายบนอ่ะ
เอสลงขวาบนพรตีหนึ่ง
ปาก่อนไอ้สัตว์
ซ้ายล่าง
สายล่างมาเยอะสายล่างมาเยอะแจ็ค
อะไรเหี้ย
แจ็คมาแจ็คมากับครูสองคนอะไหวอยู่
เย้
ไอเอสไหวนะไหวนะ
แต่มานี่กูด่าเลยนะ
กล้องมาขวาล่างกูกล้องมาขวาล่างกู
อ๋อมันอยู่ในหินแล้วไปด่วนไปช่วยกันด่วน
ไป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 แจ็คเดิน
พอแล้ว
กีมันตายแล้วกีมันตายแล้ว
เคลียร์แล้วขวามันพอแล้ว
ขวาล่างมาตีขวาล่างมาตีครับทุกคนเดี๋ยว2 นาทีตีทุกคน
ทะลุไปทะลุไป
ขวาล่างตีทุกคนนะ